ปีหน้าเนี่ยอวสานมนุษย์เงินเดือนจริงไหมครับ เพราะว่า AI จะมาแย่งงาน
ไม่จริงครับถ้าเอาแค่ปีหน้านะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่จริง ไม่อวสานหรอก เพราะอวสานแปลว่าเท่ากับศูนย์ <laughs> คือผมว่ามันไม่อวสานหรอก แต่ว่าอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ ผมว่าช่วงปีนี้ที่มันเห็นชัด เพราะว่า 1 AI มันก็มาเร็วมาก กับ 2 คือผมว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันฝืด พอมันฝืดปุ๊บทุกคนอยากลดต้นทุนทุกคนอยากลดคน
ลด cost
มันก็เลยเหมือน 2 เรื่องมาบรรจบกัน ก็ฉันลดคนแล้วฉันก็เอา AI มาช่วย ตอนนี้มันก็เลยมีแรงส่งเยอะมากในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น เบื้องต้นเอาตรงๆ คนก็จะโวยวายเนี่ยหัวหน้าจะให้ใช้ AI นู่นนี่นั่น แต่ในมุมผู้ประกอบการเนี่ยเขาคิดจริงจังทุกคน AI แทนตรงไหนได้บ้าง เพราะว่ามันจะประหยัดต้นทุนเขาได้เยอะมากๆ มันเหมือนอะไรสมาร์ทโฟนมาแล้วยังอยากใช้ BlackBerry อ่ะ <laughs> ก็เจ๋งแต่ก่อนมี BB PIN แลก BB PIN กันอ่ะก็เคยเท่อยู่พักหนึ่งแต่คุณจะมาแบบ
ต้านไม่ไหวแล้ว
สมาร์ทโฟนไม่ใช้จะขอ BB เหมือนเดิมมีคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยก็โอเคก็มันก็จะต้านได้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ